อาตูมาแล้วครับ
เอาตู่ไปไหนฮะ
ครับผม
มาแล้วครับ
ดีใจมากนะครับที่ ที่อะไรดีวะที่ ที่ได้รับเกียรติมาวันนี้ครับครบ
ครบรอบหนึ่งปี
ครับผม
รอบหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วนะเร็วมาก
เร็วมาก
ใช่ยังจำได้วันแรกที่ได้
คือ
ที่มา
ที่ได้เห็นหน้า
เมื่อไหร่ฮะตอนนั้นได้มา
มางานเปิด
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกกันนะ
สารรีบชงตู่เป็นไงฮะตู่
ครับสบายดีครับ
อืม
พวกเราก็ยืนกันอย่างอบอุ่นนะครับตรงนี้
อากาศเย็นเหมือนกันนะครับแทนเป็นไงครับ
สบายดีครับ
เวลาที่มาเพลินวานครั้งแรกรู้รู้สึกยังไงครับ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกที่เห็นรู้สึกไงบ้างครับทำงานหน่อยเจ้าของก็อยู่เร็ว
ขอบคุณขอบคุณ
<laughs> ดีมากเลยครับ มันคนเยอะดีแล้วก็เอ่อของกินอะไรเงี้ยเยอะ
มึงพูดแต่เรื่องนี้เลยนะ
กินอะไรไปแทนบอกเขากินอะไรไปตะกี้ชอบไหมชอบไหม
เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้กินอะไรฮะเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรกุยช่ายนี่อร่อยดีครับ
อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้
ขนมปังก็อร่อยอืม
อืมมีอะไร
แม่ขายอยู่ใช่ไหม โอเค
โอเคเดี๋ยวนี้เรามีเพลงสุดท้ายครับ
เป็นเพลงพิเศษมากๆเป็น
ครับผม
ครับ
เพลงที่พี่บอยเขียนให้กับที่นี่ครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นพี่บุรินทร์ร้องเอาไว้
ใช่ แต่วันนี้นะครับ พี่บุรินทร์ไม่ได้มานะครับ
มีพี่ตู่อยู่
พี่ตู่ก็
กลัวอะไรแล้ว
พี่ตู่ก็ มา
และคัตโตะก็มา
สแตมก็มาด้วยเหมือนกัน
วันนี้ก็เลยจะร้องเพลงนี้แทนพี่บุรินทร์สักครั้งหนึ่งครับเป็นเพลงจากพี่บอยกฤษณผมมอบให้แก่เพลินวานและมอบให้แก่ทุกคนในวันนี้ครับผม
ครับผม
เพลงชื่อว่าเพลินวานครับ
เพลินวาน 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 ทุกครั้งที่ยังคิดถึงวันเก่าเรื่องราวเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเมื่อวานวันที่โลกยังหมุนช้าๆเวลาค่อยๆผ่าน วันที่ชีวิตยังเพลิดเพลินสนุกสนานกับสิ่งต่างๆอย่างรื่นรมย์
ลีลา
ฉันจะไม่เคยลืมวันที่เธอและฉันเดินอยู่เคียงข้างกันยังไม่ลืมที่นั้นมีที่มี
พี่บุรินทร์พี่บุรินทร์ครับผม แบ่งปันสุขทุกช่วงเวลาย กมือหน่อย เหล่านั้น ยกมือหน่อย ที่ยังไม่จางจางจากหัวใจ อยากกลับไปวันเมื่อวานไปพบกับเธอเพลินวานให้จิตใจได้สำราญกับยังเธอได้รู้จัก
ใครไปร้องอ่ะ
สุขแบบเมื่อวานย้อนกลับไปวันเมื่อวานไปพบกับเธอเพลินวานให้จิตใจได้สำราญกับวันและคืนของชีวิต ถ้าได้มีโอกาสสักนิดคงสุขใจ
ที่แคบเนาะ
เดินออกจากเนื้อเพลงซะตู่
แบ่งปันสุขทุกช่วงเวลาเหล่านั้น ที่ไม่มีวันจางจากหัวใจทุกคนอยากกลับไปวันเมื่อวานไปพบกับเธอเพลินวานให้จิตใจได้สัมผัส หัวใจ สุขนั้นเมื่อวานอยากกลับไปวันเมื่อวานไปพบกับเธอเพลินวานให้จิตใจได้สัมผัสกับวันและคืนของชีวิต จะได้มีโอกาสสักนิดคงสุขใจ จะได้ใกล้เธอทั้งชีวิตฉันคงชื่นใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ